สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และสำหรับมื้อนี้ก็สบายดีตอนแลงๆเนาะพี่น้องสาวคำกะละพาพี่น้องไปเบิ่งอันโซนผักสาวคำเนาะพี่น้องว่าอันผักสาวคำที่ว่าอันหว่านเลยหั้นนะพี่น้องสิออกแล้วบ่เลยเลยเนาะกะสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะกับอันสิไปเบิ่งอันโซนมะโถเนาะว่าอันมะโถเป็นมะแล้วบ่หรือแนวใดหั้นนะถ้าว่าเป็นแล้วก็สิไปปิดเอามือกินตำกินมื้อแลงเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ออกมาหน้ากับแม่เฒ่าและก็น้องเอเนาะลูกชายสาวคำเองเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอยู่เถงเนาะเพิ่นนั่งทาอยู่เถงเดี๋ยวไปกันเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย ส่วนมะโถก็จักแนวเลยเนาะพี่น้องหั่นน่ะแบบเคอเสืองามงามหั่นนะพี่น้อง แต่ว่าหั่นน่ะบัดเป็นว่าเพิ่นมีดกหรือว่ามันหากะเริ่มเป็นแล้วมีดกบ่แต่เก่าเสือเคองามนี่นะเป็นดกได้นี่ผัดหั่นน่ะบ่อนละมะละเลอบ่อนละมะละสองมะเนาะพี่น้องหั่นน่ะตัวนี้ก็บ่อนละน้อยน่ะนะเคอเสืองามหางามเขียวหาเขียวเนาะเบอร์กะตัวนี้ก็กำลังเป็นเนาะพี่น้องส่วนมะโถกะแบบเคอนะงามอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่ามันน่ะเป็นมะนะบ่ดกปานเลยเนาะพี่น้องเด้มะมันหุ่นพี่นี่หั่นหั้นนะพี่น้องแบบมีดกเนาะมะโถกะเด้อันมีแบบอันมะสีอิดๆก็มีเนาะพี่น้องและก็มะสีมะสีเขียวก็มีเนาะพี่น้องกับสีอิดแน่ส่วนมะโถก็จักแนวเลยเนาะพี่น้องหั่นน่ะแบบเคอเสืองามงามหั่นนะพี่น้อง แต่ว่าหั่นน่ะบัดเป็นว่าเพิ่นมีดกหรือว่ามันหากะเริ่มเป็นแล้วมีดกบ่แต่เก่าเสือเคองามนี่นะเป็นดกได้นี่ผัดหั่นน่ะบ่อนละมะละเลอบ่อนละมะละสองมะเนาะพี่น้องหั่นน่ะตัวนี้ก็บ่อนละน้อยน่ะนะเคอเสืองามหางามเขียวหาเขียวเนาะเบอร์กะตัวนี้ก็กำลังเป็นเนาะพี่น้องแต่สำหรับโซนตัวนี้เนาะพี่น้องก็แม่นโซนอยู่ที่ว่าแถวแคมป์หนองสะนี่แหละเนาะ ส่วนมะโถกระปุตามแคมหนองหั้นนะ มะขวิดกาหั้นนะพี่น้อง นี่ก็หั้นนะ มะขวิดก็เป็นดำๆแบบนี้นะ ปีนี้นะ ปลูกแล้วนะพี่น้อง นี่แต่เป็นหน่วยดำๆ ขวิดเฮากันเนาะพี่น้อง ปีนี้นะฮะนะ ส่วนหลายมีแต่เป็นแบบนี้ล่ะ ดำๆแบบนี้นะ จักมันเป็นน้ำพีเลยเนาะพี่น้องนะ นะ บริสุกเลยนะดำห้าวเฮาแบบนี้ คิดเช้าค่ำนะเนาะพี่น้อง ตัวนี้เขียว ว่ามีตัวซุกนะ ส่วนหลายเป็นเหิงๆแล้วผัดดำๆเฮาแบบนี้เลยเด้อ จักมันเป็นน้ำพีเลอจังวะ นะ มาเลาะเบิ่งโซนกันเนาะพี่น้องมาคิดกา หอนบ่เป็นตาหั้นนะ ส่วนหลายมีแต่แบบดำๆหั้นนะ ว่าสิสุกก็บ่สุก หั้นนะ แก่ๆได้แล้วผัดดำๆแบบนี้ จักมันเป็นแนวเลยอันนี้ เนาะพี่น้อง จากที่ว่าอันเฮาเลาะเบิ่งอันสวนมะโถแล้วเรียบร้อยกันเนาะพี่น้องคำกะสิพาพี่น้องไปพูนละ เบิ่งสวนผักก่อนว่าอัน ผักสะคำที่ว่าอันสะคำว่าน สิออกแล้วบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำๆได้แล้วจะน้อยก็เอางูเห่าแรงแล้วก็มือบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าสิออกงามบ่หรืออะไรผักที่ว่านไปหั้นนะ ใส่ก่อน นี่ เอามาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง ป้าผักหอมเสือมีดี อ้อมีดีงามแต่พี่น้องนะ อ้อบางๆเลยเนาะพี่น้อง อันนั้นผักกาดเนาะพี่น้อง ผักกาดนี่อ้อหนาขนาดเลย อันนั้นก็ผักผักโบหรือว่าอัน หอมแดงเนาะ ผักโบบ้านสาวคำเอิ้นผักโบเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ผักซี่เนาะพี่น้อง ผักซี่ว่านไว้กินกับ ลาบปูลาบปลาเนาะลาบเป็ดลาบไก่เนาะพี่น้อง ก็ออกก็ไม่ได้งามไปเลยได้ผักซี่เนาะแบบห่างๆเนาะพี่น้อง ตัวผักโบเสือผักโบเสือก็งามอยู่เนาะพี่น้อง เด้ผักก็มีประมาณนี้แหล้วเนาะพี่น้องก็ไม่ได้ ปลูกหลายไปเลยนะ เด้ผักกาดเสือ ป้าผักกาดนานาแห้งเลยพี่น้อง นะ โอ้ก็งามงาม แบบหว่านพร้อมกันนะ หว่านพร้อมกันกับผักหอมผักอัน ซี่นะเนาะแต่ว่าผักกาดสีงามกว่าเนาะพี่น้องดีผักกาดสีอัน สีออกหลายกว่าเนาะพี่น้อง นะงามแห้งเลย สวนผักก็ได้เนาะพี่น้อง ปลูกก็ไม่ได้หลายไปเลยเนาะ ผักกะพอได้กินพอมาเบิ่งสวนผักเนาะพี่น้อง อันกาเห็นผักออกงามก็ดีเจอเนาะพี่น้อง แบบผักโบผักผักกาด อันนี้แมนผักโบเนาะพี่น้อง ผักโบก็ออกหลายหลายหั้นนะ เห็นอันแบบผักผู้เจ้าปลูกก็ดีเจอแล้วเนาะพี่น้อง อันกับผักกาดกันเนาะหั้นนะผักกาดก็ออกหนาเด้พี่น้องเอ้ย แบบคันเฮาแบบเฮาปลูกผักเนาะพี่น้อง ถ้าว่ามันออกงามมันหยังแล้วเฮาก็ดีเจอหั้นนะพี่น้อง ภูมิใจหั้นนะ ได้ซ้ำนี้ก็โอเคก็มานำแหละเนาะพี่น้องเพิ่นท่าเทงหึงแล้วก็มานำแหละป้าลูกเมื่อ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 ไปบักลาไปไปไปย่างลูกย่างเมื่อเมื่อเมื่อเพิ่นมานำแม่เลยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งสวนผักนี่ก็มานำแล้วลูกชายก็ได้ความดื้อไปย่างย่างย่างแล่นน่ะล้มนะลูกเมื่อแล้วมาญาโกเซอร์แล้วไปมาลูกชายก็ได้ความมันดื้อเนาะพี่น้องลูกชายก็ความดื้อบรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้ก่อนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวคำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในต่อๆไปและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายแน่น้องเอ